แก่นธรรมวันนี้ขอกล่าวคำว่า ชาคริยานุโยค ประกอบความเพียร เพื่อชำระใจของตน ให้หมดจดจากเครื่องเศร้าหมอง มีโลภโกรธหลงเป็นต้น ธรรมะสวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ช่วงบ่ายๆวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับ สุรพัฒน์มีดหมอที่ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ ก็ต้องย้ำกับพี่น้องเสมอทุกครั้งนะครับ ด้วยเจตนารมณ์เจตนาหลักนะครับ ที่มีพันธสัญญาต่อ ตัวเองถ้ามีโอกาสก็ จะมาทำคลิปวิดีโอให้พี่น้องได้ชมได้ดูกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้จึงได้มีโอกาส นำ หนังเสือของหลวงพ่อเดิมนะครับ ที่ผ่านการปลุกเสกหรือผ้า ผ่านการอธิษฐานจิตจากหลวงพ่อเดิมเลยนะครับ มาให้ พี่น้องได้ชมได้ดูกัน นะครับ เพราะว่า หลักๆผมก็จะ รีวิวนะครับ ส่วนมากจะ เกี่ยวกับมีดนะครับ เพราะว่าได้มาอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ วันนี้ก็ถือว่าโชคดีสุดๆนะครับ ได้ หนังเสือ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ ถือว่า เป็น หนังเสือไอ้เฒ่านะครับ ที่เชื่อง ที่ นายพรานนะครับ ได้ล่าแล้วก็ได้ฆ่า นะครับ แต่ด้วย จิตสำนึกของนายพรานนะครับ ว่าได้ ฆ่าเสือตัวนี้ไปแล้ว นะครับ ก็ได้นำ หนังเสือนะครับมาถวายให้กับหลวงพ่อเดิมเพื่อ ให้หลวงพ่อเดิมแผ่เมตตาจิตให้เสือตัวนี้ นะครับ เพราะนั้นก็วันนี้ก็ถือว่าโชคดีมากๆนะครับ ที่ผมได้มาแล้วก็ นำมาให้ พี่น้องทุกท่านนะครับ ได้ชมได้ดูได้พิจารณากัน นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ถ้า มีโอกาสเข้ามาชมแล้วก็ ถือว่าไม่น่าพลาดนะครับ หนังเสือ นะครับ ก็นำมาให้พี่น้องทุกท่านได้ชมได้ดูกันเลยนะครับนี่ ตามนี้เลย สวยงามนะครับ เนี่ยด้านนี้มี รอยจานหรือว่า เขียนนะครับ ยันพระเจ้าอมโลกหรือว่ายันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ ซึ่งเป็นยัน ประจำตัวของหลวงพ่อเดิมนะครับ แล้วก็ เขียน พระคาถาลงไปนะครับปะนะอะ แล้วก็ด้านล่างเป็นณซ่อนหัว นะครับนี่แหละถือว่า มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ โดยเฉพาะหลวงพ่อท่าน ได้รับผ่านการอธิษฐานจิตจากหลวงพ่อนะครับนี่ ถือว่าโชคดีมากๆเลย นะครับเนี่ย ขนยังอยู่เลยนะครับเนี่ยติด นะครับเพราะนั้นก็ถือว่าโชคดีมากๆนะครับ เพราะว่าผมมาแต่ละครั้ง ก็ เมื่อมีโอกาสได้พบได้เจอนะครับก็ นำมาให้พี่น้องทุกท่านได้ดูได้ชม ได้พิจารณากันนะครับ ถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งเลย นะครับนี่แหละ ลักษณะนี้นะครับเราอาจจะนำไปเข้ากรอบเล็กๆก็ได้นะครับ จะดีอย่างยิ่งเลยแล้วก็พกติดตัวไปไหนมาไหนนะครับ จะเป็นมงคลแก่ชีวิตนะครับ จะทำให้เราประสบแต่ความโชคดี นะครับเนี่ย หรือจะ ไป แขวนไว้เพื่อบูชา นะครับ ในบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับก็จะทำให้เรา ทำมาค้าขายดีนะครับ นี่ก็ขออนุญาตนะครับนำมาให้พี่น้องทุกท่านได้ดูได้ชมกัน นี่ ถือว่าเป็นอีก ในหนึ่งในเบญจภาคีนะครับวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ เพราะว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมก็ หลากหลาย นะครับ โดยเฉพาะหนังช้างชิ้นนี้นะครับถือว่าได้ รับการ ผ่านการอธิษฐานจิตจาก พลังจิตที่มีความเข้มขลังของหลวงพ่อเดิม นะครับนี่แหละ นะครับเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แคว ก็ แน่นอนนะครับ พี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียงก็ จะทราบกันดี นะครับในยุค เมื่อ สมัยสงครามโลกนะครับก็เรียกว่ายุคข้าวยากหมากแพง โดยเฉพาะจังหวัดนครสวรรค์นะครับก็ถือว่า ในยุคนั้น ภาวะสงคราม เป็น ยุคข้าวยากหมากแพงนะครับ พี่น้องลำบากกันทั่วหน้าเลยก็ ถ้าใครมีเงินก็ จะ หาวัตถุมงคล นะครับไปเช่าไปบูชามาโดยเฉพาะวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนี่แหละ นะครับบางคนไม่มีก็อาจจะ นำผ้าขาวม้า ผ้าเช็ดหน้า นะครับผ้าต่างๆก็นำไปให้หลวงพ่อเดิม ท่านประทับรอยเท้า เพื่อนำมาบูชา นะครับ เนี่ยก็ จึงทำให้วัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมนะครับในยุคนั้นจึงโด่งดังมากๆเลย นะครับและวันนี้ก็ขออนุญาตย้อนรอยนะครับ นำ หนังเสือของหลวงพ่อเดิมนะครับ มาให้ พี่น้องได้ดูได้ชมได้พิจารณากันนะครับเนี่ย สวยงามนะครับ เหมือนที่ผมบอกนะครับ นี่ถ้าเรานำ ไปใส่กรอบหรือ เลี่ยมทองอะไรต่างๆนะครับ ก็จะดีสวยงาม นะครับ เดินทางไปไหนมาไหนห้อยติดตัวนะครับ จะแคล้วคลาดปลอดภัย ประสบแต่ความโชคดี นะครับ เนี่ย ก็นำให้พี่น้องทุกท่านได้ชมได้ พิจารณากันนะครับ ก็ลอง พิจารณาดูนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจอย่างไรก็ ลองทักมานะครับ เพราะว่าเหมือนที่ผมบอก วัตถุมงคลที่พบเจอได้น้อยแล้วก็ถือว่าหายากสุดๆนะครับ ถ้าเรา มีบูชาไว้ติดตัวนะครับ ก็จะดีมากๆเลย ก็ลองทักเข้ามานะครับ เนี่ย สวยงามตามนี้นะครับ ถือว่าคลาสสิกมากๆนะครับ มีโอกาสก็นำมาให้พี่น้องทุกท่านได้ดูได้ชมได้ พิจารณากัน นะครับ นี่แหละ นะครับ เป็น หนังเสือของหลวงพ่อเดิมเลยนะครับ เป็นหนังเสือที่หลวงพ่อเดิมท่านได้ อธิษฐานจิตแผ่เมตตา นะครับ เพราะนั้นก็ ถือว่า เราโชคดีนะครับที่ ได้พบได้เจอได้ นำมานะครับ มารีวิวให้พี่น้องได้ชมได้ดูได้พิจารณากัน นะครับ นี่แหละอย่างน้อยก็ นะครับ นำมาให้พี่น้องทุกท่านได้ดูได้ชมได้เห็นกัน นะครับ นี่ด้วยบารมีธรรมของครูบาอาจารย์นะครับ เทพเจ้าแห่งแห่งเมืองสี่แควนะครับ เหมือนที่ ผมบอกนะครับ เอาละนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าสมควรแก่เวลานะครับ ก็ต้องขอจบการ รีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็พบกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับวันนี้ผม สุรพัฒน์มีดหมอก็ ต้องขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดี พี่น้องทุกท่านครับ